ครับที่นี่ ห้วย เสนง <laughs> ห้วยเสนงนะครับห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ห่างจากตัวจังหวัด ไม่กี่กิโลเองนะครับ นี่เป็นห้วยเสนงนะครับ ห้วยเสนง ตอนนี้ทีมงานเรามาอยู่ที่ ห้วยเสนงนะครับ เมื่อก่อนมาน้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ นานๆมาทีช่วงนี้มันน่าจะเป็นฤดูน้ำหลากเนาะ ก็เลยมีน้ำเยอะนี่ครับ เห็นไหมเห็นไหมปลานี่เห็นไหม ซื้ออาหารปลาหวานให้หน่อย เนี่ย20 บาทเนี่ยเห็นไหม20 บาท เอาหวานไปก่อนแล้วจะจ่ายกำลังถ่ายคลิปอยู่ เอาหวานดูสิ อะไรเนี่ยอะไร ฮะ
ถามเลขเจ้าสามตัวได้ตัวใด
ถามเลขผู้ใด
บ่าวอิสราเอล
บ่าวอิสราเอลตัวไหน
ตัวไหนล่ะคือมาบอกเขาเนี่ย
เดี๋ยวฟังอยู่นี่แม่คนตอบมาแม่
เอ้า
ยังหูฟังอยู่นี่
ปลาเพิ่นสิได้ยินบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาเบิ่งปลาพี่น้อง นี่
ตัวไหน
374
ฮะ อันไหนก็
374
สามตัวบ่าวอิสราเอล
แม่น กับ397
สองตัวเด้
ตัดเอานั่นแหละ
โอเคครับ
74กับ97
แม่น
เอาพี่น้อง
ได้แล้วพี่น้อง
นี่มาเบิ่งปลาบ่นี่เอา
ปลาเบิ่งปลาเบิ่งปลา
เอาวาน วาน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 โอ้พี่น้องเอาวาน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  เออ เอา
สเนง
ห้วยเสนงนะครับ ที่นี่ห้วยเสนง
ป่านี่เนาะ
จังหวัดสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์ พูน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  อ่ะ รับอิสราเอลเพิ่นก็บอกแล้ว 374
397
397
แม่นบ่บ่าวอิสราเอล
อู้อยู่ไกลแท้
มั่นใจบ่
มั่นใจ
374 397อ่ะ
ไปบ่รอดแท้วันนี้
374 397สองตัวตัดเอานะครับ 37กับ 94
อ่ะอิสราเอล
374 397
โอ้ยผมเห็นเลยคิมเด่นบ่าวอิสราเอล นั่งถ่ายขามนั่งขามทะเลนี่
เออ
ขามนั่งขามทะเลนี่
ปลากระแห ปลากระแหเดี๋ยวจะจ่ายเดี๋ยวจะจ่าย
ท่านประธานมาเอง เออเขายิงมาดิเขาบ่นี่
ฮะ ก็ผมก็หันหน้าไปรับ
สามตัวได้
ไปตั้งกล้องดีเถอะตั้งกล้องดีเนี่ย
ได้เลยได้เลย นี่ครับ ห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสุรินทร์ทีมงานข่าวเราวันนี้เราเดินทางมามอบของให้กับ ผู้ประสบภัยนะครับ การปะทะ
ของไผ
ฮะ
ไปสิเดียว
ของบ่าวอิสราเอล
เจ้าคุณเจ้าไข่ไว้ยาย
บัวโอ้บ่ดัง ฮู้จักแต่บ่าวอีสานทิดแก่นเพิ่นว่า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวนะครับ อ่ะวันนี้เราเดินทางมานะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ที่เราเดินทางไปมอบของให้กับผู้อพยพหลบภัยนะครับ ที่มีการปะทะกันชายแดนไทยและกัมพูชานะครับ แถวสุรินทร์แถวกาบเชิงนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ห้วยสนิงตอนนี้อยู่ใกล้ๆกับตัวจังหวัดสุรินทร์นะครับใครอยากจะมาเที่ยวนะครับ ก็ฝากถึง FC นะครับ อยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับถ้าจะมาก็วิ่งตรงมาที่จังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ ออกจากตัวจังหวัดสุรินทร์มาประมาณ ไม่เกินน่าจะไม่เกิน 5 กิโลนะครับ อยู่ใกล้ๆกับราชภัฏสุรินทร์นะครับแอดมินก็เรียนจบที่นี่นะครับ จบปริญญาตรีนะครับ <laughs> นี่ทีมงานเรามากันเยอะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ก็ไม่มีตัวเลขฝากให้นะครับ มีตัวเลขของลับอิสราเอล ซึ่งแอดมินก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ตัวเลขก็ตัวเดิมนะครับ ถามจากปากอ้ายพองๆนะครับ บางคนอาจจะพลาดรับชมคลิปไปนะครับ ก็เข้ามาดูคลิปนี้ก็ได้ตัวเลขของลับอิสราเอลไปเรียบร้อยนะครับ ส่วนลับเขมรเราขอยุติไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เพราะว่ากำลัง <laughs> ทางสายเขมรยังส่งมาไม่ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ วันนี้เอาลับอิสราเอลไปนะครับ ก็ตัวเลขตามนั้นเนาะฟังเสียงอ้ายพองๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะจบคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวย้ำอีกที พี่น้องบ่ฮู้จักนี่เจ้าบ่ดังตัวนี่ตัวใดก็เอาไหมจักเทียเด้
ฮะ
ลับอิสราเอลตัวใดก็
ห้องหมกยังแห้งบ่ได้ยินแต่
ได้ยินอยู่มันจำบ่ได้
374
374
397
397
5
สองตัวเด้
ตัดเอานั่นล่ะหลักร้อยมักหลักร้อย3กับ5
โอ้ตัดเอากะ74กับ97
แม่น
สองตัวอ้าวพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้รับชมคลิปก่อนนั่นกะตัวเลขตัวเดิมเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลากันไปนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น